สวัสดีครับก็ชื่ออูนะครับปีนี้อายุ 31 แล้วก็อยากเป็นเซลล์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ได้ค่าคอมดีนะวันหนึ่งก็มาเจอพี่ขจีใน TikTok นะครับมีการสอนเกี่ยวกับงานดีเทลยาและเครื่องมือแพทย์นะได้ลงคอร์สกับพี่ขจีไปนะครับไม่ถึง 1 เดือนนะครับได้งานใหม่แล้วนะครับต้องขอบคุณพี่ขจีมากๆนะครับประทับใจในคอร์สนี้นะครับอย่างแรกคือการทำเรซูเม่ส่งเรซูเม่ไปที่บริษัทที่เกี่ยวกับ เครื่องมือแพทย์และดีเทลยาเนี่ย ทั้งหมดแค่ประมาณ 10 กว่าบริษัท แต่เรียกสัมภาษณ์ 4 บริษัท ซึ่งถือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยถือว่าการเรียกสัมภาษณ์เยอะนะครับ แล้วก็ผมได้สัมภาษณ์ที่แรกคือได้งานเลย เราไม่รู้มาก่อนจริงว่าการทำเรซูเม่เนี่ยมันจะต้องใช้คำยังไงให้น่าสนใจ ต้องให้คนที่มีประสบการณ์ตรงสอนเท่านั้นนะครับ เขาจะรู้ว่าในสายงานที่เขาผ่านมาเนี่ย มันจะต้องใช้คำยังไง จะทำให้ประสบการณ์เราเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น และทำให้คนสัมภาษณ์เนี่ยสนใจเรามากขึ้นนะครับ อันที่ 2 ที่ประทับใจคือพี่ขจีดูแลดีจริง ๆ นะครับ คอยส่ง ข้อมูลมา support เราทางไลน์ตลอดเลยนะครับ แล้วก็สามารถคุยแบบโทรปรึกษาได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำที่ละเอียดนะครับ คือไม่ใช่ว่าซื้อคอร์สไปแล้วเนี่ยให้เราไปดูคลิปเองนะครับ ให้เราไปเรียนรู้เองเลยครับ เหมือนเราเป็นพี่น้องกันจริง ๆ เลยนะครับ ได้อยู่ในคอร์สนี้นะครับ ส่วนอันที่3นะครับในเรื่องของการตอบคำถามในการสัมภาษณ์นะตอนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยมันมีคำถาม ซึ่งพี่ขจีเนี่ยเตรียมคำถาม เตรียมคำตอบที่เราต้องเจอตอนสัมภาษณ์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ ซึ่งเวลาเราสัมภาษณ์จริง เราอาจจะไม่ได้เจอครบทั้งหมดที่พี่ขจีสอน แต่เราต้องซ้อมบ่อยๆนะครับ ผมก็จะสรุปสิ่งที่ผมได้จากคอร์สนี้นะครับ หลักๆก็คือ 3 เรื่องนะครับ เรื่องที่ 1 คือการทำเรซูเม่ครับ เรื่องที่ 2 ก็คือการตอบคำถามสัมภาษณ์อย่างไรให้เราน่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็คือการที่พี่ขจีนะครับเป็นที่ปรึกษาตลอดเวลานะครับ ทั้งใน Line ใน Facebook นะครับ คอยส่งข้อมูลมา support เราตลอดเวลานะครับสำหรับใครที่ยังลังเลนะครับ ผมแนะนำครับลงคอร์สได้เลยครับสำหรับตัวผมเองนะครับมีประสบการณ์ทำงานขายมา 7 ปีแล้วนะครับ ก็ยังตัดสินใจลงคอร์สกับพี่ขจีเลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ทำงานขายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ขจีจะพาให้คุณได้งานแน่นอนครับผม